ไม่รู้หรอกนางรำเราไม่หา ตอนหาตอนนี้ยอดหากองกฐินเนาะ นางรำไม่หา เพราะกระเทียมไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับนางรำเนาะ ใครอยากรำมันต้องซ้อม ไอการร้องรำทำเพลงมันต้องซ้อม ฮะเออไปไปไปเออ ก็มองหาอยู่ตรงนี้ตรงนี้หัวตรงนี้เออตรงนี้ตรงนี้ เอา ครู สุพิสาเอา หัวแก๊สไปแล้วไปต้มไก่ให้เปื่อยเนาะ อย่าเหนียวนะ ไก่มาจากพระนครศรีอยุธยา นางรำใหม่มาหานางรำใครมาหานางรำ หา อะไร ไปหอบทำไมล่ะก็วางไว้สิ โอ้ กองใหญ่เนาะ จากออสเตรเลีย เออกองใหญ่ เดี๋ยวก็ทำเป็นส่วนตัวให้เสียกระแจงเลย สมกับที่ตะเลิก ไปเอาต้นกล้วยมาให้เนาะ สองหมื่นแปดพันเก้าสิบห้าบาทยอด พรุ่งนี้มันอาจจะ งอกเงยขึ้นมาอีกก็ได้ งอกเงยขึ้นมาอีก ก็ได้ อาจจะถึงสามหมื่นก็เป็นไปได้
ยิ้มนึงดิ
เพิ่งตื่น นอนกี่โมงเนี่ยไม่รู้
เออ อืม <laughs> อ๋อพรุ่งนี้เหรอ อ๋อดูดิว่าใครได้โชคใช่ไหมพรุ่งนี้ โอ้ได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 ้ อันนี้ลอตเตอรี่นะคะพรุ่งนี้ก็จะเหมือนเล่นเกมนะคะเสี่ยงทายกันหยิบลอตเตอรี่นะคะจะได้แล้วอ่าแขกผู้ที่มาร่วมงานก็จะได้ลอตเตอรี่นะคะคนละใบคนละใบนะคะ นี่โหใครช่างใจดีใจบุญซื้อลอตเตอรี่มาแบบมาเหน็บให้แบบนี้น่ารักมากเลย อ๋อ อ่ะ อืม อืม อร่อยไหมหม่อน
Yeah, coffee, good coffee. You know? Almost no coffee.
ต้มจืด น้ำยาขนมจีนนะคะ ต้มฟักไก่อุ้ยคนน้อยอะไรลูก อร่อยไหม อร่อยมะละกอ อ่ะ Good morning กระไดมอน Good morning สาวน้อยเซรีน Good morning ด้วยลูก Good morning ยีราฟ Good morning มีเอิญ Good morning Hot man เหรอ <laughs> เอ้ย Hot girl Hot baby เหรอลูก ฮะ ปะเราเตรียมตัวไปวัดกันดีกว่า เออ นี่บริเวณห้องนะคะ ห้องพักนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ห้องที่เราอยู่กันเมื่อคืนนะคะ พักหนึ่งคืนนะคะ คืนวันที่สิบสี่นะคะ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ เรียบง่ายมากนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่น กระจกแต่งตัวนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็ระเบียงก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวทิวให้แม่ดูห้องทิวหน่อย ปิดไฟแล้วเหรอ โอเค ประมาณนี้ โอเค หลับฝันดีไหมล่ะเมื่อคืนเนี้ย
ฝันดี
ได้เลขไหมลูก
อืม
ได้เลขด้วยเหรอ Good morning ค่ะ everyone welcome to my channel นะคะ อ่ะ โอเค เช้านี้ก็เช้าวันที่สิบห้านะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เอ่อ กำแพงเพชรนะคะ ตำบล เอ่อ khlong Toei พัฒนา อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เช้านี้เราจะไปร่วมทำพิธีถวายกฐินนะคะ เมื่อคืนนี้เราก็ได้ไปทำต้นกฐินไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เมื่อคืนนี้ตอนเย็นนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ everyone วันนี้ก็ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับเราด้วยนะคะ สาธุสาธุค่ะ กัลยาณมิตรทุกคนนะคะ วันนี้เราจะทำขั้นตอนการทำบุญที่เรียกว่าทอดกฐินนะ วันนี้ให้ everyone หรือกัลยาณมิตรทุกคนดูคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเตรียมตัวไปวัดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาประมาณแปดโมงแล้วนะคะ โอเคค่ะ บรรยากาศเป็นไงเทียว คันที่รถดีนะ กินนม ยี่สิบสามเอ่อยี่สิบห้าองศาเซลเซียสนะคะ ฝนตกหน่อยๆ some rain a little Go.
Yeah.
Another land. Another land we do.
You want another water? Uh,
เขาภูเขาเนี่ย
use a cloud. Cloud.
อย่า we call ภูเขา what you call mountain
Doi.
ดอย
In Chiang Chiang Mai called Doi.
เนี่ย มีหมอกด้วยทิวเห็นยังข้างบน เออ เพราะว่า ยี่สิบห้า องศาฝนตก เดี๋ยวเดือนหน้าก็น่าจะ
เขาเห็น
ฮะ
สูงไม่พอเลย
สูงเนี่ยเหรอ โอเค ตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาที่วัดแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ พิกัด
Look, full most people parking.
อย่าโอเค
Going to parking. Now we're parking.
ห้าร้อยบาท ทางคณะกรรมการได้นำปัจจัยของท่านที่ได้อ่านมานี้บันทึกและเก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเรียบร้อยแล้วถึงมือคณะกรรมการชื่อเสียงเรียงนามท่านได้จด
ไป
We'll drive down there, mate. I think there's more parking there.
This is parking can. Okay, come on. We just go in up there.
สำหรับลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ของมัญชาเล็กเรายังบาทไปนะให้ท่านเสี่ยงโชคกันเนาะเสี่ยงโชคกันชุดละร้อยยี่สิบบาท
Come on.
เรากำหนดเอาแค่ร้อยยี่สิบบาทได้ธงมัจฉาที่ท่านได้เสี่ยงโชคอีกหนึ่งใบ ไม่รู้ลอตเตอรี่นั้นจะถูกรางวัลอะไรนะนะถูกแน่นอนอ่าถูกแน่นอน
You see that man? สวยไหม
ครอบครัวหมู่สองสามร้อยบาทผู้ช่วยช่อบุญทองหลามหมู่สองหนึ่งอินตาโสภีหมู่หกหนึ่งร้อยบาท นางพัสราพัสราอินตาบาท เด็กชายธนาพรแหลมภูตาหมู่สองสวนส้มหนึ่งร้อยบาทนางเพ็ญนภาศรีบุตรหมู่สองหนึ่งร้อยบาท และก็คุณพ่อโมและครอบครัวเป็นขุนทศประกอบแสงพร้อมครอบครัวหมู่สองสวนส้มห้าร้อยบาท
ฮะ
ขออนุโมทนาด้วย
อะไรนะ
คุณพ่อบุญช่วยแก้วถุงมานะเชิญครับเชิญสำหรับผู้มีจิตศรัทธาที่เดินทางมาจากที่ใดก็ตามเนาะขึ้นมาบนศาลาการประเรียนวัดคลองเตยเราแห่งนี้ ทางพระสงฆ์วัดคลองเตยเรากำลังไป สวดเปิดพระเนตรของวัดของพระศิวลี ซึ่งเป็นพระโชคลาภนะ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับครอบครัวรุจนยุทธ นะครับรุจนยุทธนี่คือท่านนะครับอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลคลองลานนะครับท่านบรรจงรุจนยุทธท่านใดถ้ามีส่วนร่วมกับผ้าไตรเป็นชุดละสองร้อยบาทเนาะสองร้อยบาทอ่าเดี๋ยวอ่านรายชื่อรายนามผู้ที่มา
เซรีน
ร่วมอนุโมทนา
เซรีนคนสวย
ถ้าท่านใด นะครับมาบูชาแล้วให้นำถือไปครองได้เลยเดี๋ยวถึงเวลาเราจะ
<laughs>
ผ้าไตร กับกฐินหนึ่งกอง
ลอตเตอรี่นะท่านเลือกเอาไม่ได้แล้วแต่โชคของท่านโดยท่านจะ
ตาเอ๋ อุ้ย
อนุอนุนะครับที่ร่วมอนุโมทนากับงานกฐินในวันนี้นะครับ อ้าวคุณพี่เที่ยงคุณพี่เที่ยงอยากได้อยากถูกรางวัลตอนแก่ คุณพี่เที่ยงเราข้าราชการบำนาญนี่ข้าราชการบำนาญนะครับคุณพี่เที่ยงธนากิจ นะครับเป็นพี่ชายของ ผู้การเขตหกนะครับเนาะเนี่ยคุณพี่เที่ยงธนากิจ
มักน้อย เอายี่สิบบาท เอาเดเดเดเอาเด
อ้าว ขอนิมนต์พระคุณเจ้าได้ลงสู่ศาลาการประเรียนครับ
เดเด โอ้ยเอ้ย ขอขอขอ
ขอนิมนต์เคาะระฆังหน่อยแล้ว
ขอ
เออเคาะระฆัง นี่ท่านแข็งแรงนะครับเนี่ยท่านมีโชคลาภด้วยสุขภาพจริงๆเพราะว่าไม่มีใคร ท่านไปซื้อ
ยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นิพาพรนิพาพรเชิญผ้าไตร ที่บูชาในศาลา
ฟังเสียงเพลง เอากระเป๋ามา
เอาสามรอบเนาะ รอบแล้ว ต้องเงียบสงบเนาะ เพราะถึงเวลาที่เราจะได้กล่าวคำถวายกฐิน
ภิกษุ รูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินภารกิจ ตามมีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแปดประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะทำซึ่ง กฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้
สายาติ ทุติยัมปิ สุนาตุ เมพันเตสังโฆ อิทังสังฆสา กาทินาตุสังอุปานัง สังโฆ อิมังกาทินาตุสัง
แล้ว บริวารของกฐินไปแล้วเอาเอาเขาเชิญแล้วเขาเชิญ เอา ให้เลย ให้อยู่คนต้นๆไปทางท้ายด้วยไปเลยนะ อ่าทั้งพาไปทั้งพาไปไปเรื่อยๆไป ทุกคนแหละที่อยู่ทางด้านหน้าเนี่ยไปเรื่อยๆไปเลย คนอยู่ท้ายก็วางท้ายเลย เอา เอาตรงไหนก็ใส่ได้พร้อมกันหมด นะ เรากล่าวคำถวายไปแล้วเราประเคนตรงไหนก็ได้หมด ตรงไหนก็ได้ ประเคน เอาได้เลยได้เลย บางคนเข้าใจผิด จองกองกฐินไม่ได้ผ้าไตรเนาะ เพราะผ้าไตรที่พิเศษที่สองร้อยนี่คือผ้าไตรพิเศษที่พระมาร่วม อนุโมทนากฐิน
แป๊บหนึ่งเนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยว
ประชารัฐ โอเคค่ะ everyone ตอนนี้เราก็จะมาโชว์เพื่อนๆนะคะว่าเงินที่เราช่วยกันสร้างบริจาคมาเขาก็จะต่อเติมเนี่ยค่ะ ก็คือครัว
This is why where they make the new kitchen.
นะคะนี่ ครัวนะคะก็จะรี renovate ใหม่นะคะ
Maybe this is where they make the new kitchen.
yes in there นี่ไง
Hmm? Oh, in there.
Yep อันนี้คือจุดที่เขาจะทำใหม่นะคะ ก็คืออันนี้ก็คืออันเก่านะคะ อันนี้ the old one
Yeah.
and they they make new one here.
Yeah.
Is this new one for the kitchen for the cooking นะคะ นี่เลยเงินที่ เพื่อนๆ แล้วก็กัลยาณมิตรทุกคนนะคะ ช่วยกันแชร์เงินมานะคะ ก็คือทำตรงนี้นะคะ
And five.
อันเก่าก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่เลย บริเวณรวมรอบๆของวัดคลองเตยนะคะ นี่ โชว์หน่อย We have uh, some the person you call อะไรนะ gift
It's for like
gift gift โอ เค
From the what?
yeah พระแล้วก็ ป้าป้าเขาที่อยู่วัดเขาให้เรามานะคะ สวยงามมาก perfect โอเค How you feel man today?
Hi, <laughs> yeah.
Speaking a little
Mm.
some here
Right.
about the กฐิน in Thailand. What you how you understand? Some you understand a little, explain a little.
Just bring people together in a village and all their family and bring some small money, but they together make a lot of money
Yeah.
and can make help the help the white
Yeah.
make a kitchen.
Yeah, make renovate.
Yeah, and then the kitchen make the uh, has the food for the same people,
Yeah.
so the money go round uh, round and back.
Yeah.
But from small money make big money, and then that big money feed people.
Okay. Yeah.
It's good.
Good, perfect.
In Australia, in Australia we have like a social security, but we not have something like this from uh, temple or what.
Okay.
Okay.
Okay. ตอนนี้ my husband นะไซมอนเขาก็ explain อธิบายคร่าวๆสำหรับฝรั่งหรือชาวต่างชาติให้เข้าใจนิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับภารกิจที่เราทำกันวันนี้ ก็คืองานบุญงานทอดกฐินสามัคคีนะคะ เป็นอันเสร็จพิธีเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็ กำลังจะเดินทางก่อนที่จะกลับระยองเราว่าเราจะแวะไปที่น้ำตกคลองลานก่อนนะคะ
Yeah, you put it.
ไปเที่ยวชมธรรมชาตินิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะกลับระยอง โอเคค่ะ อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ Love all love everyone นะคะ See you next video นะคะ บ๊ายบาย